ชื่อโดมาจากจังหวัดนครปฐมครับ ก็ความประทับใจของที่นี่ผู้ฝึกดูแลเป็นอย่างดีครับ คอย support หลายเรื่องก็ใครที่ไม่ไหวก็ไม่กดดันจนเกินไปครับ
ผมพลทหารชนินกองกมุตมาจากสมุทรปราการครับ ความประทับใจนะครับมันมีระเบียบครับระเบียบวินัย ความสามัคคีในพ้องเพื่อน การเป็นอยู่และอาหารการกินก็ดีครับ
และนี่นะคะก็คือบรรยากาศงาน Open House เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับน้องๆทหารใหม่ในปี 2567 สวัสดีค่ะ ร้อยโทหญิงพิสาสวนศรีค่ะ วันนี้นะคะ หมวดทรายจะพาทุกคนไปชมกิจกรรมที่หน่วยฝึกทหารใหม่ กองพันทหารสื่อสารที่ 12 ค่ะ ไปชมกันเลย
งานนี้จัดในวันอาทิตย์ที่ 19 พฤษภาคม 2567 ภายในงานเป็นกิจกรรมที่หน่วยฝึกทหารใหม่ได้เปิดโอกาสให้ครอบครัว ได้เข้ามาเยี่ยมเยือนพบปะพูดคุย และร่วมรับประทานอาหารกลางวันร่วมกับน้องๆทหารใหม่ แล้วก็มีการแสดงดนตรีจากกรมดุริยางค์ทหารบกด้วยค่ะ โดยพันโทชำนาญบุญเกิด
ร้อยโทธนหทัศพงษ์จำปาเทศ
และร้อยโทหญิงธัญลักษณ์โชธนเดชเป็นผู้แทนกรมดุริยางค์ทหารบก ได้ไปพบปะพลทหารผลัดใหม่จำนวน 17 นาย และมอบกระเช้าผลไม้ให้กับครูผู้ฝึกทหารใหม่และคณะผู้ฝึกค่ะ
และนี่ก็คือกิจกรรมทั้งหมดภายในวันนี้นะคะ ครั้งหน้าเนี่ยอยากให้หมวดทรายพาไปชมกิจกรรมอะไร คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะ